สวัสดีค่ะรถอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้เราก็มี รถอีแต๋น4ล้อรุ่นใหญ่ เป็นรถที่ส่งมอบลูกค้ากันในช่วงเช้านะคะแต่ตอนนี้เราก็นำมาติดตั้ง ในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะคะเพราะว่าคันนี้นะคะราคารถมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงนะคะสำหรับสเปค ในส่วนของ4ล้อกระบะไม้คันนี้นะคะ ในส่วนของชุด <coughs> เพลาท้ายและคันหน้านะคะลูกค้าเลือกเป็นเพลาท้ายและคันหน้าของ โตโยต้า บียู นะคะ ซึ่งก็จะมี ในส่วนของน็อตล้อนะคะที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ ด้านหน้าของคานหน้านะคะก็จะเป็นการตัด เป็นคานหน้าให้เป็นแบบตัดตรงนะคะตัดต่อตรง เพื่อในการใช้งานนะคะลูกค้าที่ต้องใช้งานในพื้นที่ที่ เป็นไร่นะคะก็อาจจะ ลดการ ที่จะใช้งานให้สะดวกขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคันหน้าเดิมนะคะก็จะเป็นคันหน้าที่มีลักษณะที่ต่ำลงก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ ไปติดในส่วนของพื้นนะคะ ชุดแหนบคันนี้เป็นแหนบ ใหม่แบบ7เซนนะคะ ชุดเกียร์จะเป็น เกียร์ของนิสสันโฟวินค่ะ ระบบเบรกเป็นเบรกลมนะคะ อันนี้ก็เป็นรถของลูกค้าที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะคะ กำลังติดตั้งชุดเครื่องเสียงกันอยู่ตรงนี้เราก็อยู่ที่ ร้านเครื่องเสียงนะคะ
ไว้ตรงไหนพี่อาร์ต
วันนี้ก็เลยต้องเก็บภาพมาเก็บวิดีโอมาฝากกันก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะมืดกันแล้วนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยอิสุนะคะแล้วก็เครื่องยนต์เป็นคูโบต้า15แรงเครื่องแบบไดสตาร์ท
นี่แหละ
ด้านหน้าก็จะมีขอลากนะคะ สำหรับลวดลายคันนี้ค่ะเป็นรถอีแตน กระบะไม้ลวดลายเป็นลายโคราชนะคะผสมกับลวดลายแบบใหม่นะคะซึ่งก็มีความสวยงาม กระบะไม้นะคะซึ่งก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 1.70 ม.ความยาวของตัวกระบะรวมที่นั่ง 3.50 เมตรนะคะแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 1.50 ม.
สำหรับด้านหลังนะคะก็ จะเป็น ไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะคะ สำหรับงานไม้ของเรานะคะจะเป็นงานไม้ที่ ประกอบขึ้นด้วยทีมช่างของเรานะคะไม่ได้เป็นกระบะไม้ที่สั่งซื้อสำเร็จมานะคะ ซึ่งลูกค้าเองก็สามารถเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็น ลักษณะแบบที่ลูกค้าต้องการออกแบบนะคะหรือว่าให้เพิ่มความแข็งแรงที่จะเสริมจะเติมตรงไหนก็สามารถ บอกกับช่างเราได้นะคะ ก็จะมีลูกยาง กันกระแทกด้านหลังด้านข้างนะคะ คันนี้จะเป็นกระบะ เป็นกระทะล้อแบบชนิดแปลงมานะคะเป็นกลึงพิเศษมา ยางเป็น825ขอบ16นะคะ ชุดแหนบก็เป็นแหนบ7เซนนะคะเป็นแหนบใหม่ทั้งหมด คันนี้จะเป็นระบบเบรกลมนะคะ คาซีเป็นขนาด5นิ้วนะคะคันนี้ก็จะสามารถบรรทุก นะคะ น้ำหนักได้สูงสุดถึง7ตันนะคะ ตอนนี้ช่างเครื่องเสียงก็กำลังติดตั้งนะคะในส่วนของระบบเครื่องเสียง สนใจนะคะรถอีแต๋นงานคุณภาพ โดยทีมช่างมืออาชีพนะคะรถอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาเรามีรถอีแต๋นหลากหลายรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะไม้กระบะเหล็กกระบะอลูมิเนียมนะคะชอบแบบไหน ก็สามารถเลือกไปใช้กันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณนะคะหรือว่าสเปคของตัวรถ ราคาสามารถปรับขึ้นลงได้ตามสเปคของตัวรถที่ลูกค้าต้องการนะคะจะเพิ่มจะเติมส่วนไหนก็สามารถพูดคุยหรือขอคำแนะนำให้เหมาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะคะหรือว่าสภาพพื้นที่ต่างๆนะคะรวมไปถึงงบประมาณด้วยสำหรับช่องทางการเลือกซื้อนะคะรถอีแต๋นเพ็ชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำของเรานะคะก็จำหน่ายกันทั้งแบบเงินสดหรือจะเป็นระบบผ่านสินเชื่อธกส.ทุกสาขา หรือจะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 091-016-7281 281 อีกหนึ่งหมายเลขนะคะ 0850271140 รวมไปถึงการติดตามผ่าน Facebook และ YouTube นะคะ พิมพ์ภาษาไทยคำว่ารถอีแต๋นเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะ เราก็มีรถอีแต๋นหลากหลายรุ่น แล้วก็ ที่นี่เราก็ยังบริการในเรื่องของงานซ่อมพร้อมดูแลหลังการขายนะคะ เรามีทีมช่าง ที่คอยบริการในด้านของการ บริการลูกค้าหลังงานขายกันด้วย ฝากกันไว้ด้วยนะคะรถอีแต๋นงานคุณภาพอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เธอ มองฉันคล้ายว่าเธอจะต้องการเป็นมากกว่านั้นและฉันก็เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งในใจ นั้นสับสนและอยู่กับเธอ